สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มลกวัวเนาะ ไข่สาทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> ลกวัวเจ้า สั่งลกวัวแหม 2 กิโลเนาะ สั่งมาเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็ได้เอาไปต้มเจ้า ไข่สาแก่นใหญ่ๆ ไปเจ้า เอาไปต้มกั๋นเนาะ เอาตะไคร้ข่าลงไปเจ้า ไปซื้อน่องวัวมาแหมแล้วเนาะ น่องวัว ลกวัวเจ้า สาแก่นใหญ่ๆ เนาะ สาไข่สาเจ้า ผ่อไข่สาเนี่ยเจ้า แก่นน้อยตี้นักแก่นไหนหง แก่นละแก่นเกือบคืบอะเจ้า แก่นนั่นแหละ พวงนั่นแหละ ซื้อน่องวัวไปแหมละเจ้า ถ้าใผบ่ อาหารสิ่งนี้ ถ้าใผบ่ชอบก็ผ่านไปนะเจ้า นี่เจ้า หอมหอม ต้มมาครึ่งชั่วโมงแล้วเจ้า ต้มต่อเนาะ ต้มเอาจ๋นสุก ต้มสุกแล้วก็จะเอาไปยำเจ้า ยำใส่พริกลาบเนาะ ใส่พริกลาบเหนือเจ้า เหลือนั่นก็จะเอาเก็บใส่ตู้เย็น ใส่ช่องแข็งไว้ เวลาจะกิ๋นเฮาก็เอามาอุ่นเจ้า เพราะบ้านนี้มันมีแต่ป้าดาวเนาะ เหมาะขนาด ครั้งนี้ได้บ่าสาม่อนๆ เลย ใค่สา ใค่สา ใผบ่กิ๋นก็ข้ามไปนะเจ้า ต้มสุกแล้วเจ้า ผ่อบ่าสานะเจ้า น้ำแห้งหมดละ <laughs> ก็เดี๋ยวคงจะได้เติมน้ำแหมหน้อยเนี่ย บ่มีน้ำยำฮกเนาะ สุกแล้วเจ้า น้ำแห้งหมดแล้วเจ้า เปื่อยมุ่นๆ แล้วเจ้า เอาไปยำกั๋นเลยเนาะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเจ้า มา คราวนี้ก็เฮาก็มายำกั๋นเลย ยำฮก ยำฮก ยำน้องวัวเจ้า ถ้าใผบ่ชอบกิ๋นก็ผ่านไปเน่อเจ้า เอาพริกลาบใส่เนาะ พอก่อนเจ้า กั๋วมันเผ็ดเนาะ เกลือเจ้า เกลือ ผงนัวเจ้า ในถ้วยนี่ก็มีสะระแหน่ ผักแพว แล้วก็ผักชีไทยเนาะ ป้าดาวตัดเป๋นกำเป๋นกำเจ้า เพราะว่ามันกิ๋นคนเดียวเนาะ จะบ่ตัดย่อยอี้เน่ ตัดย่อยก็ตัดเป๋นกำมันก็เหมือนกั๋นนั่นแหละเจ้า เพราะมันกิ๋นคนเดียวเนาะ แต่ถ้ากิ๋นคนหลายนะ ปก็ลาบเอาเจ้า น้ำจะแห้งเจ้า ต้องใส่น้ำอีก ถ้าใผบ่กิ๋นผ่านไปนะเจ้า ไม่ว่ากั๋นค่ะ ผ่านไปข้ามไปค่ะ เผ็ด <laughs> เผ็ดขนาดเลย เป๋นหยังเจ้า กำเดียวกับผักเนาะ ผักป้าดาวว่าออกหื้อหันแค่นั้นน่ะ เพราะว่ามันยังมีแหมอยู่เจ้าในกะละมังเนาะ มันจะเต็มโต๊ะนี่อีกอะ จะเด็ดเยอะก็บ่ได้เจ้า ผักป้อมหลังบ้านเป๋นสวนเป๋นสวน เฮาก็เด็ดบ่พอกิ๋นนะเจ้า ถ้ามันกิ๋นบ่หมดก็ทิ้งก็ขว้าง เสียดายของ นี่เจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวเอาใส่ถ้วยก่อนเนาะ เหมาะเจ้า นี่เจ้า น้ำใส่มันน้อยก่อนเนี่ย มันน้อยเจ้า สองปากสามปาก เวลายำมันอืดเนาะ ซื้อมากิโลนึ่ง 3,500 เยน คิดเป๋นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 เยน 260 บาทอี้เนาะ หั้นแหม 500 เยนนะเจ้า ตก 300 400 กว่าบาท กิโลนึ่งนะ แต่ป้าดาวสั่งมา 2 กิโลเนาะ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เหมาะ เผ็ดขนาดเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ